ภูฏาน ดินแดนแห่งหุบเขาและสายน้ำ ประเทศเดียวในโลก ที่วัดความเจริญทางจิตใจของคน
Anyway, she mentioned that
มากกว่า การเติบโตทางเศรษฐกิจ
yeah, there, you know.
ทุกคนเท่าเทียมในการใช้ชีวิต ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมดุล คนภูฏานเติบโตมาพร้อมกับธรรมะ จึงเข้าใจและพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้รับการแจกจ่ายจะถูกบูชาไว้เพื่อรอฤดูเพาะปลูก ที่กำลังจะมาถึง น้ำที่นี่ไม่เคยเหือดแห้ง ถูกผันผ่านกงล้อมนตรา ที่จารึกบทสวดมนต์เพื่อให้ชาวบ้านได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของสายน้ำ ศิลปะในวัดภูฏานสอดแทรกคำสอนให้คนเข้าใจถึงหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ดินแดนแห่งนี้มีธรรมะแทรกซึมในทุกรายละเอียดของการใช้ชีวิต เพราะธรรมะคือธรรมชาติ ทำให้คนที่นี่อยู่อย่างเพียงพอและมีความสุขอย่างพอเพียง